สวัสดีครับ มาพบกับ MITSUBISHI TRITON นะครับ สองจุดสี่ จี ที เกียร์ออโต้นะครับ ปี สองพันสิบเก้า เป็นตัวโฉมใหม่นะฮะคันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทครับ ราคาเครดิตดีก็จัดได้เต็มเลยนะ ฟรีดาวน์ครับ ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพันหกร้อย ครับ เจ็ด ปีหรือ เก้าพันสี่ร้อย ครับ หก ปีสวยๆบนที่บางเดิมครับ ไม่มีชนหนักครับ กระบะแม็กไลเนอร์สวยๆเลยฮะ รถไม่เคย บรรทุกของหนักนะครับ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับ เบาะเป็นเบาะผ้าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน วิทยุเครื่องเล่นจอ พร้อมกล้องมองถอยหลัง AILBAG ABS ระบบเกียร์ออโต้ เครื่องยนต์ สองพันสี่ ดีเซล ประหยัดแรงครับ สภาพพร้อมใช้งานนะเราเช็คทุกระบบให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรนะครับคันนี้ สนใจดูรถได้ที่เขตตลิ่งชันนะครับ เส้นกาญจนาภิเษกกรุงเทพครับ สนใจโทร ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สี่ สาม สอง แปด สอง เก้า เคสลูกค้าติดเครดิตติดแบล็คลิสต์เราไม่ได้รับนะครับ